เบสคำสิงห์สวยหวาน อวดหุ่นอึ๋ม งานนี้มีพระเอกแอบกดไลค์ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้แต่งตัวสุดแซ่บโดยใส่ชุดเดรสสายเดี่ยว ซึ่งทำเอางานนี้ทุกคนแห่โฟกัสที่ชุด เพราะดูสวยน่ารักมีสไตล์อย่างมาก แต่ทำเอาทุกคนใจไม่ดีเพราะว่าแหวกอกอวดอึ๋มอย่างมากเลยทีเดียว แต่สุดท้ายคนที่เป็นคนถ่ายให้กับสาวเบสก็ไม่ใช่หนุ่มคนไหนนะคะ แต่เป็นเพื่อนคนสนิทของสาวเบสและเป็นคนดูแลสาวเบสอย่างโอ๊ตนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าสาวเบสได้ระบุข้อความประกอบเซตภาพนี้เป็นอีโมจิรูปหัวใจสีชมพู แน่นอนค่ะว่าทุกคนก็ต่างใจฟูเมื่อเห็นเซตภาพนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าแอบเห็นพระเอกหนุ่ม ชื่อดังจากทางช่องเจ็ดอย่างหนุ่มเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลก็ได้มากดไลค์ภาพนี้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่รู้ว่างานนี้สวยถูกใจถูกต้องไหมคะ แต่ทำเอาทุกคนก็ต่างฮือฮา ไม่ใช่แค่พระเอกหนุ่ม แต่แฟนคลับก็ยังมาคอมเมนต์อาทิขอโทษนะคะ สอบถามหน่อยค่ะ น้องใช่คนเดียวกันกับนางเอก นางฟ้า กรรมกรที่เต้นหลุดโลกตอนงานฉลองปีใหม่ไหมคะ แหวกได้อีกไหมคะ สวยมากจ้ะ ใครได้ไปโคตรโชคดี เพชรแท้ไม่มีอะไรทำร้ายเธอได้ ว้าว สวยเซ็กซี่ สวยหวานปนเซ็กซี่ค่ะ ยิ่งโสดยิ่งสวย สวยไม่พัก รักไม่แผ่ว สวยฉ่ำมากน้องเบส แต่ตอนแดนก็ฉ่ำไม่แพ้กัน พี่คิดว่าน้องจะติดสายฮาซะแล้ว และอีกมากมายนั่นเอง คนสวยเขาไม่ติดฮากันตลอดหรอกค่ะ แต่ก็มั่นใจนะคะว่า ความรักจะทำให้สาวเบสสวยขึ้น นั่นก็คือรักครอบครัวและรักแฟนคลับนั่นเอง ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และหัสวี
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ